มึงฟังกู มึงฟังกูก่อน เวลามึงเข้าไปคู่วงในเนี่ย มันสู้มึงไม่ได้ใช่ไหมสู้มันสู้มึงไม่ได้ มึงเป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ย
มึงไปเตะเขาแล้วมึงล้มเองเลยนะ
มันหมั่นเขี้ยว
เออถ้ามันเที่ยวและชกยกที่สอง คู่ครับตัดสินใจจดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้องครับ นักมวยจากตองอูเข้าไปคู่วงในคู่วงในเข้าไปคู่วงในและตอนนี้ครับ คู่วงในอยู่กลางเวทีกลางเวทีกลางเวที เกิดอะไรขึ้นครับ โอ้โห
แล้วเขาก็มองหน้ากัน
君の虜になって
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
เขามองตา
แหมเขามองตาแค่นี้มึงก็หวั่นไหว
ถามพี่เขาหน่อยได้ปะ
ว่า
เขารู้จักเต่าเหยียบโลกไหม
เขาไม่ใช่แต่ดู
เขาเหยียบแล้ว
ชก
ชกนะ
ไปเพื่อนได้ได้
ตอนนี้ครับ นักมวยจากตองอูตัดสินใจใช้ไม้เด็ดครับเป็นท่าไม้ตายใช้หมัดสอยดาว
เล็งเลยเพื่อนเน้นๆเลย
หมัด slow motion ครับหมัดสอยดา
น็อกให้ได้
ว
แฟบ
เฮ้ย
อยากได้น้ำตา
เฮ้ย มึงมั่วแล้วเนี่ย
เสยคางมัน
ไม่รู้ว่าหมาสอยดาวอ่ะ
เสยคางมัน
เอาไป ชก ตอนนี้ครับนักมวยจากผู้กาม เกิดความเสียเปรียบครับเพราะนักมวยจากตองอูกำลังจะใช้ท่าน็อก ตัดสินใจ ใช้ท่า หนุมานถวายแหวน โอ้โห นักมวยจากผู้กามกำลังเมามันครับ แต่ในขณะที่นักมวยจากตองอูกำลังจะเข้ามาน็อก
น็อกเลยเพื่อน
สายตาเขาดันเหลือบไปเห็นหญิงงามจากผู้กาม
เอาเลยเพื่อน
ทำให้เขาละสายตาจากศัตรู นักมวยจากผู้กามได้โอกาสใช้บาทาลูกพัด ทำให้นักมวยจากตองอูน็อกไปในที่สุดครับ
เฮ้ย นิดเดียวเอง ไปมองอะไรวะเนี่ย
อะไรนะครับ เห็นไม่ชัดเหรอ เห็นไหมด้านนี้เห็นไหม ไม่เห็นอะไรนะ ไม่เห็น ถ้าท่านไม่เห็นเดี๋ยวเราจะ replay ให้ท่านชมอีกรอบนึงครับไอ้หนู replay ทันใดนั่นเองครับ
อ่ะดู
ในขณะที่นักมวยจากตองอูกำลังจะเข้ามาน็อกนักมวยจากผู้กามสายตาเขาเหลือบไปเห็นสาวงามจากผู้กามประเทศทำให้เขาละสายตาจากคู่ต่อสู้นักมวยจากผู้กามเลยตัดสินใจใช้ท่าบาทาลูกพาน ทำให้นักมวยจากตองอูน็อกไปในที่สุดครับ อะไรนะครับ อะไรนะ เอาตอบกันให้พร้อมๆกันดังๆเห็นไหม โอ้โห แต่เมื่อท่านผู้ชมไม่เห็นเดี๋ยวเราลิอะไรนะโอ้ยเบล
ฮะ
เขาบอกว่าค่าแตกจริงป่ะเออเนี่ยแตกแอนตาซินจ่ายเข็มละ500
ขอบคุณมากครับแม่
โอ้ยเบลพอโดนแล้วได้เว้ย เหน็บที่เนื้อเลยก็ได้ครับแม่
มา ขอบคุณครับแม่ ร่ำขอให้รวยขอบคุณครับ
นักมวยจากตองอูก็พลาดท่าเสียทีให้นักมวยจากผู้กาม
ตั้งใจดูด้วย
เข้าไปใช้ท่า บาทาลูกพา เป็นท่าแม่ไม้มวยไทยครับจากแต่โบราณที่เราร่ำเรียนกันมา เฮ้ยบนบาทาลูกพานก่อนบาทาลูกพานทำให้นักมวยจากตองอูน็อกไปในที่สุดครับ ฮะ อะไรนะครับแม่
ไม่เห็น
ด้านหลัง แม่ตอบกันไม่พร้อมกันอีกแล้วเห็นไหมครับ
มานั่งหน้านี่ มาเลย
เฮ้ยไอ้เบล
ใคร มานี่
ไม่รู้ใจเย็น
ไอ้เบล
นะ
แต่มึงก็ได้รางวัลแล้วนะ
ได้นะ
เออเนี่ย
โดนแล้วได้500
มันอยากโดนถีบมั้ง
เออจะได้500
ทำไมอ๋อจะได้อยากได้500
เอออยากได้ปะ